เข้าสวนมาอัปเดตต้นทุเรียนในฝันนะทุกคนนะเราก็ฝันว่าอยากจะปลูกทุเรียนให้มันได้สำเร็จเนาะ ซึ่งเมื่อสามปีสามปีแล้วค่ะทุกคนค่ะเราก็พยายามศึกษาเรียนรู้ต้นทุเรียนต้นนี้อ่ะอันนี้คือกิ่งของมันที่เราตัดมาสามเดือนนะกิ่งยอดนะคะทุกคนยอดก็ตรงโน้นนะที่มองเห็นตรงนั้นเป็นกิ่งยอดที่เราตัดนะทุกคนแล้วก็ ต้นทุเรียนต้นนี้เราคิดว่ามันจะไม่รอดเนาะ เมื่อเราตัดยอดมันเสร็จเราก็เอาปูนขาวมาทายอดมันสามเดือนต่อมามันก็แตกกิ่งแขนงออกมาให้เราแบบเห็นแล้วว่ายอดเขาเดินดีเนาะนี้มันก็จะเป็นพุ่มมันก็จะไม่สูงทำไมมันสูงเพราะว่าปลูกทุเรียนใน ในร่องยางเมื่อปลูกทุเรียนในร่องยางเนี้ยต้นต้นยางเห็นไหมคะทุกคนโน้นต้นยางสูงเมื่อต้นยางสูงเขาก็จะเอาตัวรอดนะต้นไม้ทุกชนิดนะเขาก็จะเอาตัวรอดเขาก็จะสูง เหมือนกับตัวอิจฉานะเขาจะสูงไปไปเหมือนต้นยางเนาะถ้าต้นยางเราสูงทุเรียนที่เราปลูกมันก็จะสูงเราก็มองว่าถ้าเกิดมันสูงเราไม่ตัดเนาะมันก็จะเก็บเกี่ยวยากถ้าเกิดมันมีมีมีลูกเนาะก็เลยได้ตัดออกมาเนี่ยคือคือตัดมาสามเดือนนะทุกคนเนี่ยท่อนนี้แหละท่อนนี้ก็คือยอดของเขาเนาะ วันนี้ก็อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆที่ได้เข้ามาติดตามรับชมได้เห็นเนาะการปลูกผสมผสานในสวนเรามันก็ต้องเรียนรู้และศึกษาไม่ว่าจะเป็นการปลูกกล้วยไม่ว่าจะเป็นการปลูก อ่าต้นไม้อื่นๆเนาะไม้แดงไม้พยอมไม้พยุงอะไรก็ปลูกปนไปแต่ว่าสิ่งที่จะนำมาเสนอวันนี้ก็คือปลูกทุเรียนมือใหม่นะสำหรับปลูกทุเรียนมือใหม่มันก็จะเจอหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะที่เราไม่เข้าใจแต่เมื่อเราศึกษาไปเรื่อยๆเราก็จะค่อยๆเข้าใจแล้วก็เริ่มจะเข้าใจแล้วก็ปลูกเป็นแล้วก็เริ่มง่ายขึ้นนะคะทุกคนค่ะหลังจากเราตัดยอดมันเสร็จเราก็เห็นละว่ายอดมันแตกออกมาเป็นแขนงเยอะแยะเนาะเราก็ เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยจัดเลาะกิ่งมันออกวันนี้ยังไม่ได้เลาะกิ่งมันใส่โพดีดานลงไปค่ะวันนี้ใส่โพดีดานป้องกันปลวกแมลงเพราะว่าเราจะต้องให้น้ำเนาะอ่าปีนี้ยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยเนาะหลังจากตัดยอดแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเขาคิดว่าใส่โพดีดานแล้วก็จะให้น้ำนั่นแหละคือ การอัปเดตวันนี้นะทุกคนแล้วก็รากมันเนี่ยเมื่อปีที่แล้วอ่ะปลวกกินเมื่อปลวกกินเราก็เอาน้ำมาฉีดแล้วก็ขุดรากมันนะขุดรากให้มันลอยเพื่อไม่ให้ปลวกมันฝังตัวแล้วก็กินรากมันเนาะแล้วก็เอาน้ำฉีดฉีดนะคะทุกคน เนี่ยเมื่อก่อนอ่ะมันจะถมมิดหมดเลย แต่ปีนี้เนาะคนงานของเราก็บอกว่าเท่าแก่เดี๋ยวเขาจะเอาดินมากบรากตรงนี้เราจะไม่ให้เขากบนะจะปล่อยไว้แบบนี้เลยเพราะว่าเราเห็น การตัดยอดของมันมันแตกยอดดีแตกยอดแตกแขนงดีถือว่าต้นทุเรียนต้นนี้ มันมันน่าจะอยู่แบบนี้แหละอ่าเราก็จะให้เลาะให้ให้รากมันลอยนะให้รากมันลอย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 ไว้แบบนี้เนาะคงจะไม่ไปทำอะไรแล้วนะประมาณนี้นะ ก็ถือว่าต้นทุเรียนต้นนี้รอด รอดมาได้ค่ะ จากหนึ่งการตัดยอดสองการที่ว่าทุเรียนรากไม่เดินแล้วก็ปลวกกินแล้วก็เอารากมันลอยเนาะลอย ให้มันลอยอย่างที่เห็นเนาะอ่าประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆเข้ามาติดตามแล้วก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าทุเรียนหนึ่งรากลอยแหละสองทุเรียนต้นนี้ตัดยอดโดยที่ว่าเขาต้นต้นเขาสูงใหญ่แล้วเราก็ตัดเนาะต้นเขาเท่ากับแขนเด็กเลยนะที่เราตัดเนาะแล้วก็ตั้งแท้งน้ำไว้ว่าจะเอาน้ำคือเราใช้น้ำแบบว่า ใช้สายยางนะทุกคนลดเพราะว่าเราปลูกทุเรียนไม่เยอะเนาะอ่าตั้งแท้งน้ำไว้ว่าจะลองน้ำ หลังจากให้น้ำแล้วก็จะให้ปุ๋ยเดี๋ยวมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปขอบคุณจ้า